เอาละสวัสดีผู้ชมนะกับเกม Subnautica Below Zero นะ part นี้น่าเป็น part ที่ น่าจะสี่นะครับ อืม <laughs> จำ part ไม่เคยได้เลย โดยคลิปนี้นะผมว่าผมจะไปตามหาอุปกรณ์ที่เอาไปสร้างบ้านนะเพราะว่าตอนนี้คือบ้านมันไม่พออยู่แล้วนะครับ คือของเนี่ยมันก็ว่ามันก็เยอะจริงๆแหละ อ่า นี่ดู นะ ฉะนั้นเนี่ยภารกิจในวันนี้นะครับคือ หาอุปกรณ์สร้างบ้านนะ ซึ่งมันอยู่ที่ไหนไม่รู้นะครับจำไม่ได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลุ้นข้างหน้าดีกว่า <laughs> จะได้มีความสนุกนะ เวลาเราเล่นเกมแบบไม่ได้คิดอะไรไว้ล่วงหน้านะมันสนุกหัวแน่นอนนะ ตอนนี้เราเพิ่งตื่นนะสิ่งที่เราต้องทำคือ อาหารเช้า ใช่ ทีนี้แล้วก็อ๋อ อาหาร อืม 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 กินอร่อยอย่างวะ เอาละเริ่มภารกิจได้แต่ก่อนอื่นนะ นี่ครับผมยินดีภูมิใจนำเสนอเลยจากเออ part ที่แล้วนะ เป็นไง อ่ามีเรือส่วนตัวด้วย อย่าดูนั่นอะไรอ่ะ เออท่านผู้ชมผมว่าเราไปดูดีไหมคือผมสัญญากับท่านผู้ชมไว้แล้วคือ ถ้าผมได้ไอเอ่อ ไอเรือที่ผมขี่เนี่ยคือผมจะไปดูตรงแมงกะพรุนนะซึ่งว่า part ที่สองที่ผมลงไปเนี่ยคือแมงกะพรุนคือไม่ได้ไปดูนะคือเห็นแค่นั้นก็คือแค่นั้นเลย คือไอเนื้อเรื่องเกมนี้คือผมจะบอกให้เขา คือไอตัวละครหลักเอ่อหาใหม่เนี่ยคือไอตัวละครหลัก คือผมจะนะ ก็คือไอตัวละครหลักที่ผมเล่นอยู่เนี่ย จะเป็นประมาณว่าพี่สาวของไอตัวละครที่เราเล่นตอน beta นะเพราะว่า beta นี่มันคนตัวละครคนละตัวนะครับก็คือไอตัวละครนั่นแหละเหมือนจะมาตายที่แถวนี้นะเออแล้วพี่สาวมันต้องมาหานะว่าน้องสาวตายได้ยังไง มันเหมือน มาสืบอะ ฮะ น้องสาวกูตายได้ยังไงนี่ นี่มันสแกนได้ โอ้โหตู้จำหน่ายกาแฟ ทีนี้แล้วก็เราจะไม่หนาวแล้วนั่นเองเฮ้ยเฮ้ย นี่มันไฟลอย <laughs> ไฟลอย นี่มีมานั่ง โอ้ อ้าวเสร็จแล้วเหรอ โอ้มีน้ำฆ่าเชื้อด้วย นี่อะไร อุ้ยปักอย่างนี้ได้เลยเหรอ ผมเอาไปด้วยไหมหรือว่า mark ไปตรงนี้เลย
This is a recorded message. If you can hear this,
นี่คือเสียงที่บันทึกไว้นะถ้าคุณได้ยิน
you're trespassing.
คุณกำลัง เข้าใกล้แล้ว
If you know what's good for you, you'll get the hell out of here.
มันน่าจะ เป็นข่าวดีสำหรับ คุณนะ และคุณควรรีบออกไปจากที่นี่ซะ อ่า มันเข้ามาแล้วไล่ เฮียนี่ อุ้ย โอ้ ผู้ชม ได้เลือดด้วยโอ้โห ไม่โคตร โอ พี โอ้ได้น้ำได้อาหารโอ้โห โคตรโอจะ โอ พี ลี นี่ต้องเก็บไปด้วยดีกว่า อนุญาตนะครับ เอาไปปลูกที่บ้านนะเผื่อแถวนี้มีกระถางจะได้สแกน อุ้ยอุ้ยโอ้ยนึกว่าเป็นมิตร อืมต่อไปผมต้องไปที่ ตรงนั้นใช่ไหมก็น่าจะมีที่เดียวแหละ ไม่น่าถามเนาะ เสียงเสียงเสียงมุกมุกนี้ยังเล่นได้เสมอ ดูนี่นั่นอะไรนี่ นี่มัน ซันเฟิร์ด เราได้กรรมฐานมานั่นเอง มันจะไม่มีอะไรนะครับ ไปไปที่เป้าหมายเราดีกว่าโอ้โห อะไรเนี่ย น้ำร้อนเหรอ เฮ้ยนี่นี่ได้อีกแล้วแท่งไฟ เอาไปตกแต่งบ้าน เหมือน lightsaber เลย ไลสเต็ก อ้าวเพิ่งแปลไทยให้เมื่อกี้เป็นภาษาอังกฤษสงสัยระบบเกียร์มันลืม <laughs> นี่นี่อ๋ออันนี้ผมปลดล็อกไปแล้ว กำมะถันเยอะดีนะครับขอบคุณครับเลยให้ดูไหมครับ โอ้สัตว์เฟอร์เยอะดีนะเนี่ย อ้าวตัน ทำไงขอตังค์ อะทุย เอาที่มันฐานที่ผมมานี่อุ้ยนี่นี่นี่ผมอ้าว คือมันไม่ ตกใจปะ
Stop right there, Alterra.
คือเกมมัน กระตุกไปแล้วอะคืออะไรอะ
You're out of bounds.
I'm not with Alterra.
หยุดตรงนั้นเลยอาเทล่าฉันไม่ได้มากับอาเท
Then your position is doubly precarious.
ล่า แต่ตำแหน่งคุณมัน
What do you mean?
อันตรายคูณสองเลยนะ หมายความว่าไงอะ
If you're telling the truth, you're out of your mind.
ถ้าแกพูดความจริง
If you're lying, there'll be hell to pay.
ถ้าแต่ถ้าคุณโกหกแล้วก็แกต้องชดใช้มาอย่างมากแน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเป็นใคร
Who are you?
Stay off my land.
ออกไปจากที่ของฉัน อ่ะ เหมือนมาขู่ อ่ะไปไหนละ
The woman in the exosuit has been traced as far as my technology will allow.
โอ้ไป เนาะไปไวยังเลย เนาะ หรือ หรือมันล่องหนไปแล้ว
In the future, I hope you will avoid contact with the woman in the exosuit.
ในอนาคตฉันว่าฉันหวังว่าคุณจะติดต่อกับ
I'm among the last of a dying civilization.
ไอ้ผู้หญิงในชุด เอ็กโซมาได้ได้เลยนะเมื่อกี้ จะแปลให้คร่าวๆดีไหม คืออ่านไม่ทันเหรอเมื่อกี้คือไอเอเลี่ยนในหัวเรามันบอกว่าไอ้ผู้หญิงคนนั้นน่ะมันอันตรายเพราะว่า จะผู้ชมจำ part ที่แล้วได้ไหมที่ผมไปไอ้ดิสเทสทอนะ ที่ผมไปเออเป็น
A map will come in handy. I should be able to find my way to Phi Robotics where Sam works.
เหมือน สำนักงานเอ เลี่ยนอะไรสักอย่างนะ คือไอ้ผู้หญิงคนนั้นนะมันมันไม่ตอบสนองที่ไอเอเลี่ยนมันพูดใช่ไอเอเลี่ยนมันก็เลยคิดว่าผู้หญิงคนนั้นอันตราย โอ้ นี่ไงล็อกเกอร์ เดี๋ยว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  โอ้แล้วผมมีที่คาบของแล้วซึ่งว่า
New blueprint synthesized.
อยู่บ้านก็มีปะไม่สแกนที่บ้านเราละหนู โอ้มีชุดพยาบาล โอ้น้ำกองใหญ่กันเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ ฉันวางของแบบติดผนังเดียว มีอะไรเปล่า เฮ้ยอะไร ฮะโอ้โหสแกนห้องได้ นี่ ไม่ต้องใส่ซาวครับใส่เองเลย เฮ้ยนี่นี่นี่ข้อมูลเดี๋ยวเอาไป
All those who these are a bad case of alienitis, say intruder.
ตัดเป็น คลิปให้นะเดี๋ยวมาแปลให้นะครับ ขอโทษด้วยในความ ไม่สะดวกนะอี
Intruder. Intruder. Danny?
โอ้มี เตียงนอนของเจเรมี่
Oh, I'm just an observer here. I'm going to use my pass.
Is there some kind of scientist conspiracy going on here?
เป็น ใครวะ
Zeta, Sam, Danielle,
<laughs> หน้าตากวนตีนชิบหาย
three are suddenly very aligned.
โอ้เตียงนอนของเฟส
Or, like I said, Parvin is cheating.
I'm starting to wish I was cheating.
มันต่างกันไงอะ เฮ้ยเก็บอะไรได้ เชี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อุปกรณ์ตัดหนวดเพื่อมาทำไมมีชั้นวางของ น่าจะตกแต่งบ้านได้อย่างเดียวนะไอ้ของอย่างเงี้ยโอ้ คือ ไอ้นักวิทยาศาสตร์มาวิจัยไอ้ เพนกวินนี่เหรอ เพนกวินด้วยนะ ว่าจากบทสนทนาที่เขาพูดกันเมื่อกี้แล้วก็มีรูปเพนกวินด้วยแล้วก็สแกนได้แล้วก็ได้ข้อมูลออกมาแสดงว่า เขาได้วิจัยอะไรสักอย่างนะซึ่งเราต้องหาคำตอบนั่นเองอีอี อู้ได้ scanner room มานะ คือไอ้ห้องเนี้ยคือแม่งจะบอกว่าดีก็ได้นะก็คือมันจะเอาไปคาบเอาไปคาบ เอาไปคาบพวกเออมันจะมี
Cushy setup.
เป็น สัญญาณนะเอาไว้
Must belong to one of those hero.
หาแร่อะไรต่างๆนะคือมันจะระบุบอกเลยว่าแร่อยู่ตรงไหนบ้างโอ้โหโคตร ดีเลย
Maybe I can find clues about Sam here.
จะต้องมาหาหลักฐานเกี่ยวกับ ไอ้แซมที่นี่
Sam really got under management's.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ที่ป่ะไอ้ Stranger Ping อะไรสักอย่างนะ ที่มันอยู่หน้า Steam อ่ะ นี่เลยนี่เลย Stranger Ping Strange ยังไงวะ อ้าวแค่เนี้ย name plate มีอะไรไหมครับ ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสแกนอะไรได้ พิพิธภัณฑ์สนามโอ้โหอยู่เสนียนเลยโอ้โหโคตรใสอะครับทุกคน อือหือ นี่หอดูดาว ว้าว
ว้าว
แม่งผมโคตรอยากได้เลยเนี่ย คือแม่งจะเป็นหอที่แบบ ถ้าสร้างได้แล้วเราไปนั่งเล่นโอ้โหเหมือนมันจะอารมณ์แบบชิวๆเลยนะนั่งอยู่ใต้น้ำมองปลาโอ้โห มันคือความฝันน่ะที่แบบเป็นไปไม่ได้ไม่มีทางเกิดขึ้นจริงนั่นแหละโอ้โหพูดแล้วเศร้า อ้าว ก็มันคืออะไรอะ โอ้หิมะมันตกจังวะมองไม่เห็นนะ นี่ข้อมูล
Tower maintenance log.
ไอเจเรมี่อีกแล้วเหรอแล้วขึ้นไปได้ไหม โอ้นี่มีบันไดมีบันได โอ้ หิมะมาตกกันเลยผมผมเลยไม่เห็นเมื่อกี้ มีอะไรไหมครับสวัสดีครับโอ้ มันคืออันไหนเนี่ยคือไม่เยอะจนผมหาไม่เจอโอ้โห ไม่ได้กดดูตั้งแต่แรกไงดูฮะท่านผู้ชม ที่ไออย่างไอไอเมื่อกี้ ไอข้อความข้างล่างมันเสือกแปลไทยให้สิไอแบบบทความเนื้อเรื่องมันไม่แปลเว้ย กูไม่เข้าใจมันเหมือนกัน โอ้ เชี่ยเชี่ย แถวนี้ไปวะที่ไอแมงกะพรุนเยอะๆนะ ใช่เปล่าวะ เฮ้ยนี่มัน ตัวอะไร
New creature discovered.
ปลากระเบนลูกธนู What นี่อะไรอีกเนี่ย
New creature discovered.
ปลาขน What โอ้นี่มันแถบภูเขาไฟฮะ เฮ้ย ไอตัวเชี่ยนี่อีกแล้ว เดี๋ยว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  เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นกูไปละ โอ้โหอย่าเลย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้วยอะไรวะ ภาชนะที่ไร้ประโยชน์โดยเฉพาะ เอ่ออ่ะ ดูมันแปลไม่รู้ว่าตรงนี้จะมีอุปกรณ์สร้างบ้านนะแต่ว่าผมเคยมาครั้งหนึ่งนะ ซึ่งมันมี แล้วไม่แน่ใจว่าจะย้ายไปยังเดี๋ยวขอไปดูให้ละเอียดดีกว่านะ ดีกว่าพลาดอะไรไป เอ้าพลาดด้วยพลาดกระถางต้นไม้เก๋ไก่ เก๋ไก่ sniper โป้งๆตลก ไอ้สัตว์ว่ามันจะไม่มีมันมันเคยวางอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าหรือผมคิดไปเอง หรือไม่ก็ผมสแกนไปแล้ว โอ้โหแล้วมึงวางอยู่เนี่ย ว้าว
ว้าว
ได้แล้วครับ โอ้ มีอะไรไหมครับ โอ้ รูปอะไรไม่รู้ อันนี้ก็น่าจะเก็บได้นะฮ่าอย่างนั้น มันช่างสวยงามจริงเลยที่เนี่ย โอ้โหได้ของแล้วก็รีบไปดีกว่า ไม่เผื่อมีใครมาเซอร์ไพรส์ motherfucker ไม่เอา จากนั้นเราก็มีอุปกรณ์สร้างบ้านแล้ว ว้าว นี่
Adding emergency, you can construct sea bases from raw.
ไม่รูปร่างสวยงาม ว้า เอาละทีนี้เราจะสร้างบ้านกันที่ไหนดี ตรงนี้ไหมนี่มีสาหร่ายดูมองไปน่าจะธรรมชาติดีนะ น่าจะดีเลยตรงนี้เอาตรงนี้แล้วกัน ไอ้ฐานเนี้ยจริงๆมันเนี่ยนะมันสร้างบ้านได้เลยอะแต่ว่าไอ้ฐานนั้นมันเอาไว้เพิ่มความแข็งแรงอะอย่างเช่นถ้าแบบว่า ถ้าเราสร้างไอ้โดมนี่เยอะนะแล้วเราไปใส่กระจกให้มันเนี่ยคือมันจะบางลงเว้ยมันจะเปราะบาง นะคือมันจะทนแรงน้ำไม่ได้นะเหมือน อ่าความเป็นจริง แหละ อ๋อตรงนี้เลยแล้วกัน เชิญโอ้โหไอ้นี่ก็คิดจะขี้ขโมย แม่เอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วผมขออนุญาตไปฟาร์มของก่อนนะงั้นนะ ทำไมปลามันนิ่งๆกันวะขาเข้นเหรอ ไม่นะ ไม่เอาอย่าเพิ่งโผล่มาโอ้นี่บ้านมองกี่ทีโอ้ก็สวยนะเนี่ย ขนาดถึงจะมีแค่นี้ก็เถอะ นี่แล้วก็ทางเข้าตรงนี้เลยเดี๋ยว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 ตายตายตายโอ้โห เฮ้อ เฮ้อ โอ้เราเข้าไปข้างในเลยดีกว่าใช่ครับ
Warning,
อ้าว
emergency power only.
โอ้ยลืม ลืมลืมลืม
Oxygen production
คือไอ้พวกบ้านแบบนี้นะครับไอ้พวกบ้านแบบเนี้ยมันต้องมีโซลาร์เซลล์ไว้เออ
offline.
งั้นมันก็ไม่มีพลังงานนี่ใช่มา ใช่มาใช่มารูปร่างหน้าตาแบบนี้ชอบมาชอบมา The fuck สักสองอันแล้วกัน เอิ่ม โอเค นี่คือของทั้งหมดที่ผมหามาได้นะเอาเป็นว่าดูเลยว่าจะสร้างอะไรได้หรือเปล่า นี่เข้ามาก็จะมี <laughs> อะไรวะเนี่ย ไม่เอาไม่เอาบั๊กเล็กๆน้อยๆนี่เป็นไงทางโค้งเนี่ยฮะผมว่าตรงนี้อย่าทำเป็นเลี้ยวไปอีกห้องนึงนะ ชึบนี่ บวกเจ็ดเลยเหรอความโอ้ตอนนี้บ้านเรานี่ทนทานมากฮะนี่เอาไว้สร้างของ ชึบนี่แล้วก็จะนี่อยู่ในนี้ได้เลยไม่ต้องอยู่ตรงนู้นแล้วเพราะว่ามันโง่นะตรงนั้นกระจกอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ผมไม่ได้สแกนกระจกมาเลย ชึบนี่ประกอบข้าง ชึบอ่าแล้วก็ล่ะแล้วก็มีที่เก็บของ คืออันนี้นะมันเป็นที่ที่เอาไว้คราฟของพวกแบบที่แบบคือระดับสูงอ่ะเออแบบระดับสูงมากๆนะเช่นมันจะมีแบบถังออกซิเจนที่แบบเออบรรจุอากาศได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะมากๆอ่าโอเคอ้าวไม่พอ ชุดสายไฟเลือดทองแดงไทเทเนียม ขาดไทเทเนียมก้อนหนึ่งงั้นเหรอ บ้าน่า ไอของพลันนี่นี่นะ ทำไมสร้างไม่ได้อะ ชุดสายไฟเลือดทองแดงไทเทเนียมก็มีแล้ว ชุดสายไฟผมไปไหนวะ อ๋อยังไม่ได้เก็บไอ้สัตว์ อ่า โอเคทีนี้เราก็จะมีอ๋อที่ชาร์จแบต เข้าไป อ่าได้ล็อกเกอร์แล้วโอ้โหเป็นอันใหญ่ซะด้วยสิ แล้วทีนี้เอาอันนี้เอาไว้ทีหลังนะเดี๋ยวผมไปฟาร์มนอกรอบมาแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ part หน้าเราจะเป็นบ้านที่แบบอาจจะยิ่งใหญ่อลังการหรือว่าตะการตาหรือว่าไงก็ฝากติดตามชมนะฮะขอบคุณที่ติดตามชมมาถึงตอนนี้สำหรับวันนี้ อาริกาโตพอวชิงฮะ สวัสดีครับ